อุ้ยฟังเสียงลมค่ะทุกคน เนเธอร์แลนด์วันนี้ ลมแรงมาก ดูดิ หินที่กองไว้หลังบ้านล้มเลย หนักขนาดไหนยังล้มเลย อยากให้ได้ยินเสียง โอ้โห โอ้โห ดูต้นไม้บ้านโน้น โอ้ดีนะ ยังไม่ได้มุงหลังคาเลย โอ้ยโอ้ยวันนี้ก็เลยไม่กล้าเปิดร้านนะคะทุกคน ดูสิ ดูหญ้าหน้าบ้าน ดูแรงขนาดไหน ต้นไม้ ไม่กล้าเปิดร้านค่ะ กลัวเด็กส่งปลิว ปิดร้าน เสียงลมแรงมาก วันนี้ยังไม่ออกไปไหนเลยเนี่ย เดี๋ยวจะรีดผ้าดีกว่า เลยได้พักผ่อนอยู่บ้านหนึ่งวัน ก่อนจะรีดผ้าจะให้ดูอะไรทุกคน <laughs> เริ่มแล้วค่ะ ให้ถ่าย ถ่ายไม่ออกหรอกเนาะ มันต้นเล็ก มะเขือค่ะ มะเขือเปราะ นี่ กลัวจะลืม ติดนี่ไว้ด้วย นี่ไง ขึ้นทุกเม็ดเลย นี่ เดี๋ยวจะแยก อันนี้ก็คือมะระนะคะ มะระขี้นก มี10 กว่าต้น อยู่ตรงโน้นตรงนี้บ้าง อันนี้คือมะเขือยาวนะคะ อยู่ริมหน้าต่างในบ้าน นี่ก็คือผักปรังนะคะ มีอยู่2ต้น เพราะว่าเหลืออยู่2เม็ด ก็ได้แค่นี้ รอดแค่ไหนก็เอาแค่นั้นเนาะ อันนี้คือต้นพริกไทย อันนี้คืออะไรไม่รู้ งอกมา ก็เก็บไว้ก่อน อันนี้คือเพกา ไม่รู้จะรอดสักกี่น้ำ อันนี้คือพริกขี้หนูนะคะ พริกขี้หนู นี่คือมะระนะคะ มะระขี้นก อยู่ตรงนี้แปดต้น อยู่ตรงนู้นสองต้น เป็น 10 ต้น อยู่ฝั่งอื่นอีก อันนี้คือพริกขี้หนู พริกขี้หนู อันนี้ก็คือพริกขี้หนูเหมือนกันนะคะ ทีแรกเอาไว้ข้างล่าง เขาไม่ค่อยโดนแดดก็เลยย้ายขึ้นมาข้างบน แล้วก็เปิดฮีตเตอร์ให้เขาหน่อยหนึ่ง เอามาไว้ริมหน้าต่าง แล้วก็เปิดผ้าม่านเอาไว้ เขาก็ได้รับแสงก็ดูดีขึ้น มีแตกใบที่สาม ใบที่สี่ ก็เลยทิ้งไว้ในนี้แหละ อันนี้คือมะเขือยาว ซึ่งไม่มีดินแล้วที่จะแยกก็เลยทิ้งไว้นี่ก่อน เดี๋ยวจะไปหาดิน อุ้ย ฟังสิ ฟังเสียงลม ลมดังฟีวี ในนี้ก็ยังมีบางอย่าง อันนี้ก็เพาะอะไรไว้บ้างไม่รู้ จำไม่ได้ละ เดี๋ยวขึ้นมาก็ว่ากัน นี่ก็เหมือนกัน มีกำลังโผล่ขึ้นมาอันนึง แต่ก็จำไม่ได้ ไม่ได้เขียนเอาไว้ อะไรก็แล้วแต่ อันนี้คือมะระเหมือนกัน <laughs> ปีนี้มะระเยอะจัง กระถินนะคะ กระถินก็มี อันนี้ก็คือฟักแม้วนะคะ ฟักแม้วอร่อยมาก ชอบ ขึ้นมาสองต้น นี่คือขี้หูดนะคะ ขี้หูดจะรอดหรือเปล่า ทำไมล้ม อันนี้คือเปปิโนเมลอนนะคะ เพาะจากเมล็ดที่ปลูกเอาไว้แล้วเขาก็ออกมา แล้วก็เด็ดมากิน แล้วก็เลยเอาเก็บเมล็ดเอาไว้ เพราะว่าต้นที่ชำเอาไว้เขาก็งอกนะ แต่ทีนี้ตัวเองไม่อยู่บ้าน ไปเมืองไทยกลับมาตายซะแล้ว ตอนนี้ก็เลยเอาเมล็ดมาลองเพาะดู อ้าว ตายไปต้นหนึ่ง ไอ้ต้นไอ้ขี้หูด ก็เลยเอาเมล็ดมาเพาะดูขึ้นนะ ก็เลยเอาขึ้นมาทะนุถนอมบนนี้ ไม่รู้ว่าจะรอดได้สักกี่น้ำ ได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะ <coughs> สำหรับที่เพาะเอาไว้นี่ก็ไม่รู้ว่าจะรอดไปสักแค่ไหนเหมือนกัน เพราะว่าอีก 2 เดือนตัวเองก็ไม่อยู่ จะไปเมืองไทย ไม่รู้ว่าคนที่อยู่บ้านเขาจะรดน้ำให้ไหม ไม่รอดก็แล้วแต่เวรแต่กรรม โอเคค่ะ ไปรีดผ้าแล้วนะคะ เพราะว่าเสียบปลั๊กเอาไว้ก็ร้อนแล้วแหละ วันนี้อยู่บ้าน ลมแรงอยู่บ้าน ทำงานบ้านนะคะ สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้